มุสาวาทวรรค สิกขาบทที่แปด เรื่องภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตพระนครเวสาลี ครั้งนั้นภิกษุมากรูปด้วยกัน ซึ่งเคยเห็นร่วมคบหากันมา จำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา วัชชีชนบทเกิดทุพภิกขภัย ก็แลสมัยนั้น วัชชีชนบทอัตคัดอาหาร ประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีข้าวคายฝอย ต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหา ก็ทำไม่ได้ง่าย จึงภิกษุเหล่านั้นคิดกันว่า บัดนี้วัชชีชนบทอัตคัดอาหาร ประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีข้าวตายฝอย ต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหา ก็ทำไม่ได้ง่าย พวกเราจะพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ด้วยอุบายอย่างไรหนอ มติของที่ประชุม ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย มิฉะนั้นพวกเราจะช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยอุบายอย่างนี้ พวกเราจะพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า ไม่ควรท่านทั้งหลายจะประโยชน์อะไร ด้วยการช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลาย มิฉะนั้นพวกเราจงช่วยกันนำข่าวสารอันเป็นหน้าที่ทูตของพวกคฤหัสถ์เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยอุบายอย่างนั้น พวกเราจักเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า อย่าเลยท่านทั้งหลาย จะประโยชน์อะไร ด้วยการช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์ จะประโยชน์อะไร ด้วยการช่วยกันนำข่าวสารอันเป็นหน้าที่ทูตของพวกคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลาย มิฉะนั้นพวกเราจะกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์ ว่าภิกษุรูปโน้นได้ปฐมฌาน รูปโน้นได้ทุติยฌาน รูปโน้นได้ตติยฌาน รูปโน้นได้จตุตฌาน รูปโน้นเป็นพระโสดาบัน รูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามี รูปโน้นเป็นพระอรหันต์ รูปโน้นได้วิชชาสาม รูปโน้นได้อภิญญาหกดังนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยอุบายอย่างนี้ พวกเราก็จะพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุเหล่านั้นมีความเห็นร่วมกันว่า อาวุโสทั้งหลาย การที่พวกเราพากันกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์นี่แหละ ประเสริฐที่สุด แล้วพากันกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์ว่าภิกษุรูปโน้นได้ปฐมฌาน รูปโน้นได้ทุติยฌาน รูปโน้นได้ตติยฌาน รูปโน้นได้จตุตฌาน รูปโน้นเป็นพระโสดาบัน รูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามี รูปโน้นเป็นพระอรหันต์ รูปโน้นได้วิชชาสาม รูปโน้นได้อภิญญาหกดังนี้ ประชาชนพากันยินดี ครั้นต่อมาประชาชนเหล่านั้นพากันยินดีว่า เป็นลาภของพวกเราหนอ พวกเราได้ดีแล้วหนอ ที่มีภิกษุทั้งหลายผู้ทรงคุณพิเศษเห็นปานนี้ อยู่จำพรรษา เพราะก่อนแค่นี้ ภิกษุทั้งหลายที่อยู่จำพรรษาของพวกเราจะมีคุณสมบัติเหมือนภิกษุผู้มีศีล มีกัลยาณธรรมเหล่านี้ไม่มีเลย โภชนะชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่บริโภคด้วยตน ไม่ให้บารดา บิดา บุตร ภรรยา คนรับใช้ กรรมกร มิตร อำมาตย์ ญาติสาโลหิต ของเคี้ยว ของลิ้ม น้ำดื่มชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่ดื่มด้วยตน ไม่ให้มารดา บิดา บุตรภรรยาคนรับใช้ กรรมกร มิตร อำมาตย์ ญาติสาโลหิต จึงภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีน้ำมีนวล มีอินทรีย์ผ่องใส มีสีหน้าสดชื่น มีผิวพรรณผุดผ่อง ประเพณีเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็การที่ภิกษุทั้งหลายออกพรรษาแล้วเข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นประเพณี ครั้นภิกษุเหล่านั้นจำพรรษาโดยล่วงไตรมาสแล้ว เก็บเสนาสนะถือบาตรจีวรหลีกไป โดยมัคคาอันจะไปสู่พระนครเวสาลี ถึงพระนครเวสาลีป่ามหาวัน กูตคารศาลาโดยลำดับ เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุต่างทิศมาเฝ้า ก็โดยสมัยนั้นแล พวกภิกษุผู้จำพรรษาอยู่ในทิศทั้งหลาย เป็นผู้ผอมซูบซีด มีผิวพรรณหมอง เหลืองขึ้น เหลืองขึ้น มีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็น พวกภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาเป็นผู้มีน้ำนวล มีอินทรีย์ผ่องใส มีสีหน้าสดชื่น มีผิวพรรณผุดผ่อง ทรงปราศัยกับพระอาคันตุกะ อันการที่พระผู้มีพระพุทธอันการที่พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงปราศัยกับพระอาคันตุกะทั้งหลาย นั่นเป็นพุทธประเพณี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามพวกภิกษุฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ร่างกายของพวกเธอยังพอทนได้หรือ ยังพอให้เป็นไปได้หรือ พวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกัน ไม่วิวาท อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตหรือ พวกภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ยังพอทนได้พระพุทธเจ้าข้า ยังพอให้เป็นไปได้ พระพุทธเจ้าข้า อันหนึ่ง พวกข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกันไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตพระพุทธเจ้าข้า พุทธประเพณี พระตถาคตทั้งหลายทรงทราบอยู่ ย่อมตรัสถามก็มี ทรงทราบอยู่ ย่อมไม่ตรัสถามก็มี ทรงทราบการแล้วตรัสถาม ทรงทราบการแล้วไม่ตรัสถาม พระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสถามสิ่งที่เป็นประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ตรัสถามสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ พระตถาคตทรงกำจัดด้วยข้อปฏิบัติ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายด้วยอาการสองอย่างคือ จักทรงแสดงธรรมอย่างหนึ่ง จักทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวกทั้งหลายอย่างหนึ่ง ตรัสถาม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำมัคคุมุทาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตด้วยวิธีการอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คุณวิเศษของพวกเธอนั่นมีจริงหรือ ภิกษุ มีจริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้กล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์เพราะเหตุแห่งต้องเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดบอกอุตริมนุสธรรมแก่อนุปสัมบันเป็นปาจิตตีย์เพราะมีจริง เรื่องภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวคุมุทา จบ อนาปติวาน ภิกษุบอกอุตริมนุสธรรมที่มีจริงแก่อนุปสัมบันหนึ่ง ภิกษุอาทิกมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่แปด จบ มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่เก้า เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุปนันทศากยบุตรกำลังเป็นผู้ก่อการทะเลาะกับพระฉัพพคี ท่านต้องอาบัติ ชื่อ สัญญาเจนิกาสุกกะวิสัตถิ แล้วได้ขอปริวาสเพื่ออาบัตินั้นต่อสงฆ์ สงฆ์ได้ให้ปริวาสเพื่ออาบัตินั้นแก่ท่าน ก็แลสมัยนั้นในพระนครสาวัตถี มีสังฆภัตของประชาชนหมู่หนึ่ง ท่านกำลังอยู่ปริวาส จึงนั่งท้ายอาสนะในโรงภัต พระฉัพพคีได้กล่าวกับอุบาสกเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลาย ท่านพระอุปนันทศากยบุตรนั่นเป็นพระประจำตระกูลที่พวกท่านสรรเสริญ ได้พยายามปล่อยอสุจิด้วยมือที่บริโภคของที่เขาถวายด้วยศรัทธา ท่านต้องอาบัติชื่อสัญญาเจนิกาสุกะวิสัตถิแล้ว ได้ขออยู่ปริวาสเพื่ออาบัตินั้นต่อสงฆ์ สงฆ์ได้ให้ปริวาสนั้นเพื่ออาบัตินั้นแก่ท่านแล้ว ท่านกำลังอยู่ปริวาสจึงนั่งท้ายอาสนะ บรรดาภิกษุที่มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพคีจึงได้บอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบันเล่า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามพระฉัพพคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบันจริงหรือ พระฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบันเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบัน เว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมุติ เป็นปาจิตตี เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร จบ อนาปฏิวาร ภิกษุบอกวัตถุไม่บอกอาบัติหนึ่ง ภิกษุบอกอาบัติไม่บอกวัตถุหนึ่ง ภิกษุได้รับสมมุติหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่เก้าจบ มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่สิบ เรื่อง ภิกษุชาวรัฐอาลวี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณอัคคารวะเจดีย์เขตรัฐอาลวี ครั้งนั้นพวกภิกษุชาวรัฐอาลวีช่วยกันท่านวกรรมขุดเองบ้างให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปฐพี คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ขุดเองบ้างให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปฐพี พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรย่อมเบียดเบียนอินทรีย์อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ภิกษุทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุชาวรัฐอาลวีจึงได้ขุดเองบ้างให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปฐพีเล่า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอขุดเองบ้าง ให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปฐพี จริงหรือ ภิกษุชาวรัฐอาลวีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ขุดเองบ้าง ให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปฐพีเล่า เพราะคนทั้งหลายสำคัญว่าในปฐพีว่ามีชีวะ การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดขุดก็ดี ให้ขุดก็ดีซึ่งปฐพี เป็นปาจิตตี เรื่องภิกษุชาวรัฐอาลวี จบ อนาปฏิวาน ภิกษุกล่าวว่า ท่านจงรู้ดินนี้ ท่านจงให้ดินนี้ ท่านจงนำดินนี้มา เรามีความต้องการด้วยดินนี้ ท่านจงทำดินนี้ให้เป็นกัปปิยะ ดังนี้หนึ่ง ภิกษุไม่แกล้งหนึ่ง ภิกษุไม่มีสติหนึ่ง ภิกษุไม่รู้หนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล มุสาวาทวรรค สิกขาบทที่สิบ จบ ปาจิตตี วรรคที่หนึ่ง จบ ปาจิตตี วรรคที่สอง ภูตคามวรรค สิกขาบทที่หนึ่ง เรื่อง ภิกษุชาวรัฐอาลวี โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณอัคคารวัตเจดีย์ เขตรัฐอาลวี ครั้งนั้น พวกภิกษุชาวรัฐอาลวีทำนวกรรม ตัดต้นไม้เองบ้าง ให้คนอื่นตัดบ้าง แม้ภิกษุชาวรัฐอาลวีรูปหนึ่งก็ตัดต้นไม้ เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในต้นไม้นั้นได้กล่าวคำนี้กับภิกษุนั้นว่า ท่านเจ้าข้า ท่านประสงค์จะทำที่อยู่ของท่าน โปรดอย่าตัดต้นไม้อันเป็นที่อยู่ของข้าพเจ้าเลย ภิกษุรูปนั้นไม่ไม่เชื่อฟังได้ตัดลงจนได้ แลฟันถูกแขนทารกลูกของเทวดานั้น เทวดาได้คิดขึ้นว่า ถ้ากระไรเราพึงปลงชีวิตภิกษุรูปนี้เสียณที่นี่แหละ แล้วคิดต่อไปว่า ก็การที่เราจะพึงปลงชีวิตภิกษุรูปนี้เสียณที่นี้ นั้นไม่สมควรเลย ถ้ากระไรเราควรกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนั้นเทวดานั้นจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานสาธุการว่า ดีแล้วดีแล้วเทวดาดีหนักหนาที่ท่านไม่ปลงชีวิตภิกษุนั้น ถ้าท่านปลงชีวิตภิกษุนั้นในวันนี้ตัวท่านพึงได้รับบาปเป็นอันมาก ไปเถิดเทวดาในต้นไม้ในโอกาสนู้นว่างแล้วท่านจงเข้าไปอยู่ที่ต้นไม้นั้น ประชาชนพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพวกพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ตัดต้นไม้เองบ้างให้คนอื่นตัดบ้าง พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรทั้งหลาย ย่อมเบียดเบียนอินทรีย์ อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกเขาเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่มักน้อยต่างพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุชาวรัฐอาลวีจึงได้ตัดต้นไม้เองบ้างให้คนอื่นตัดบ้างแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอตัดเองบ้างให้คนอื่นตัดบ้างซึ่งต้นไม้จริงหรือ ภิกษุชาวรัฐอาลวีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ตัดเองบ้างให้คนอื่นตัดบ้างซึ่งต้นไม้ เพราะคนทั้งหลายสำคัญว่าในต้นไม้ว่ามีชีวะ การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ เป็นปาจิตตีในเพราะพรากภูตคาม เรื่องภิกษุชาวรัฐอาลวี จบ อานาปัตติวาร ภิกษุกล่าวว่า ท่านจงรู้พืชนี้ ท่านจงให้พืชนี้ ท่านจงนำพืชนี้มา เรามีความต้องการด้วยพืชนี้ ท่านจงทำพืชนี้ให้เป็นกัปปิยะดังนี้หนึ่ง ภิกษุไม่แกล้งพรากหนึ่ง ภิกษุทำเพราะไม่มีสติหนึ่ง ภิกษุไม่รู้หนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ภูตคามวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง จบ ปาจิตตี เสนาสนะวรรคที่สอง ภูตคามสิกขาบทที่หนึ่ง